การแก้ไขปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของไทยเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับเราเป็น lead คือประเทศต่างๆเขาค่อนข้างชื่นชมนะครับ การทำงานของเรา แล้วก็เอาเรามาเป็นตัวอย่าง ประเทศเคนยาจะส่งคนมาดูว่าเราทำยังไง การแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะทำสำเร็จได้เนี่ย จะต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศ กันอย่างชัดเจน
ค่ะ
เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันจะไปตั้งอยู่ในประเทศต่างๆ ทั่วโลก แล้วถ้าเราไม่ร่วมมือกันเนี่ยมันปราบไม่ได้อย่างเช่น ถ้าเราไม่ร่วมมือกับกัมพูชา เราก็ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งกัมพูชาไม่ได้ที่เป็นคนไทยมาหลอกคนไทย
ค่ะ
เพราะเราไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปจับกลุ่ม หรือถ้าเราไม่ร่วมมือกับทางชนกลุ่มน้อย หรือทางการพม่า ในเขตเมียวดี เมืองเมียวดี เราก็ ไปปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้ เพราะไม่ได้อยู่อำนาจไทย เราไม่สามารถส่งกำลังตำรวจหรือทหารข้ามไปฝั่งนู้นแล้วไปปราบ
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราด้วย
เราไม่มีอำนาจ
ค่ะ
อันนี้มันต้องความร่วมมือละ